อยากจะขอบคุณทุกคนมากนะครับ ทั้งแฟนคลับสื่อมวลชนนะฮะแล้วทุกท่านเลยนะครับที่คอยเอาใจเชียร์ผมอยู่ แล้วก็ยินดีอ้าแขนรับเปิดโอกาสให้ผมนะครับ ผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันเกินคาด ไปมากเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะรักษาโอกาสนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าผมมุ่งมั่นในการทำความดีจริง ๆนะครับ แล้วก็ อยากจะสร้าง ประโยชน์ให้กับสังคมในด้านที่เรามีความรู้ความสามารถนะครับ ในต่อไปครับ
เฮ้ยไม่ว่าวันนี้ถ้าคุณผิดอะไรอยู่เนี่ยแต่ถ้ารู้แล้วกลับตัวทันน่ะยังไงก็สามารถกลับไปมีชีวิตใหม่ได้
ถูกต้องครับ
เหมือนกับที่แพทมีอยู่
ครับครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกของชีวิตใหม่ถูกต้องไหม
ครับถูกต้องครับขอโทษนะครับ ทั้งพ่อและแม่ ผมอาจจะแบบ ไม่ได้เป็น ปฏิบัติตัวเป็นลูกที่ดีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้ ทุกๆคนลำบากนะครับ ก็อยากจะขอโทษนะครับ แล้วก็ หลังจากวันนี้ไปนะครับ วินาทีนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็ผมจะชดเชยสิ่งที่ผม ไม่ได้ พลาดไป ไม่ได้ทำไว้สิ่งดีๆให้กับครอบครัวกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะกลับไปดูแลท่านให้ดีใน เวลาช่วงชีวิต ที่เหลืออยู่ต่อไปครับ